ครองชีวิตคู่ ห้า ปีทำทุกวิถีทางลูกยังไม่มา เปิดใจเป๊ก เปรมณัชร่ำไห้ หวั่นไร้ผู้สืบสกุลพระราชทาน เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาสุดน่ารัก อย่างหนุ่มเป๊ก เปรมณัชและสาวนิว นภัสสรซึ่งแต่งงานกันมาหลายปี แต่ยังไม่มีทายาทสืบสกุลสักทีโดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็พยายามทำมาแล้วทุกวิถีทาง ทั้งทางวิทยาศาสตร์ และเดินทางสายมู โดยทางด้านหนุ่มเป๊กได้มีการออกมาเปิดใจว่ากดดันถึงขั้นเสียน้ำตา อยากมีผู้สืบทอดนามสกุล ก็มีคำนี้แหละ ที่รู้สึกว่าไม่เครียดหรอก แต่ข้างในมันน้ำตาตกนะ มันเครียดภายในแหละ อยากจะทำให้ตำนานบทใหม่ของเรา นามสกุลของเรา ที่เป็นนามสกุลพระราชทาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก มีผู้สืบทอด เขาก็อยากจะทำให้เกิดขึ้น เป็นสายโลหิตสายเลือดใหม่ของเรา ก็เลยอาจเป็นภาวะกดดัน มันก็ต้องได้สักทางแหละครับ ต้องมาแล้วล่ะ จากไม่ได้ตั้งใจจนมาตั้งใจมาก ก็ยังไม่มา เลยรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาแล้วเรื่องราวแบบนี้ ฉะนั้นก็คาดการอะไรไม่ได้ครับ แค่มีความหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วกัน ก็อยากให้มาในปีหน้าแหละส่วนตรวจร่างกายแล้วปกติทั้งคู่ดีสมบูรณ์แบบด้วย อย่างบางคนเขาจะหัวขาดหางขาด แต่ของเรายังดีและสมบูรณ์ ก็เลยงงเหมือนกัน เลยคิดว่าโอ้โห บุญมีแต่กำบังหรือเปล่า ฉะนั้นก็ต้องเดินทางไหว้พระทำบุญ